สวัสดีครับผมช่างต้อมนะครับอู่ TK Auto รามอินทราหนึ่งร้อยเก้านะครับ วันนี้มีคูด เชฟโรเลตคูด หนึ่งจุดแปด นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด แจ้งอาการน้ำมันเครื่องรั่วซึมนะครับ ก็คันนี้เดี๋ยวมีเปลี่ยนประเก็นฝาหน้า นะครับ เปลี่ยนชุดยางฝาวาล์วแล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับ เสนอลูกค้าเพิ่มเติมก็คือ ชุดโอริง ชุดโอริงออยน้ำมันเครื่องนะครับ ตอนนี้ถอดออยน้ำมันเครื่องออกมาแล้วนะครับ ก็ชุดโอริงมันก็จะมีโอริงโอริงของออยน้ำมันเครื่องนะครับ ที่ติดอยู่กับเครื่องนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยครับเอาเล็บกดดูแล้วก็ จิกไม่เข้าเลยนะครับ คือ มันแข็งแล้วนะครับ ก็คือโอริงอ่ะปกติมันต้องนิ่มๆนะครับ พอมัน ผ่านการใช้งานมาสักระยะหนึ่งนะครับ มันก็จะแข็ง พอแข็งแล้วทีนี้น้ำมันก็จะรั่วนะครับ อันนี้คือแข็งแล้ว อันนี้โอริง ออยน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ที่ติดอยู่กับเครื่องก็จะมีสองตัวนะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้อีกตัวหนึ่งแข็งเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีโอริงท่อน้ำ โอริงท่อน้ำตัวเล็ก สองฝั่งนี่นะครับ ที่เข้าออยน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ หลังปั๊มหลังปั๊มน้ำนะครับ โอริงก็จะเข้ามาตรงนี้ นี่คือออยออยผมถอดออกไปแล้วนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะมีโอริงตรงวาล์วน้ำนะครับ ที่เข้าวาล์วน้ำ ส่วน โอริงในชุดออยน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ มันก็จะมีอีกชุดหนึ่ง นะครับเผื่อลูกค้าท่านใดยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรื้อให้ดูว่ามันมีจุดไหนบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นออยน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้คือตำแหน่งโอริงสองตัวเมื่อกี้นะครับ สองฝั่ง เดี๋ยวผมจะถอดออยตัวนี้ให้ดูนะครับ ตัวออยมันก็จะมีโอริงอีกชุดหนึ่งข้างใน อ่ะถอดเลย นี่นะครับ มันก็จะมีชุดหนึ่ง โอริงข้างในอีกชุดหนึ่ง นี่นะครับ ก็จะมีโอริงตัวนี้ แข็งหมดแล้วนะครับ โอริง แข็งโป๊กเลย ฝั่งนี้ก็คือออยล์น้ำมันเครื่องนะครับเราก็ต้องมาดูดีๆนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องทำความสะอาดคราบโอลิงคราบกาวพวกนี้ ออกให้สะอาดเลยแล้วก็ต้องดูว่า บริเวณ ออยล์จุดพวกนี้นะครับ ว่ามันผุมันกร่อนหรือเปล่านะครับ บางคัน เปลี่ยนโอลิงนะครับเปลี่ยนโอลิงอย่างเดียวไม่หายนะครับต้องเปลี่ยนตัวออยล์ด้วย เพราะว่าอะไรเพราะว่า จริงๆโอลิงเราเปลี่ยนได้แต่ว่าไอ้ตัว ตัวเสื้อมันนะครับหน้าสัมผัสตรงเนี้ย คือพอมันโดนน้ำ กัดก่อนนะครับโอลิงโอลิงรั่วน้ำมันกัดมันก็เป็นสนิม แล้วมันก็กัดตัวเสื้อตัวนี้นะครับเป็นรอย ถ้าเคสแบบนั้นเนี่ย เราเปลี่ยนเฉพาะโอลิงอย่างเดียว อย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยน ตัวออยล์ด้วย นะครับ ก็เราผ่าออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับฝากไว้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็คือชุดโอลิงพวกนี้ก็คือ แนะนำเปลี่ยนที่ ประมาณแสนโลก็เปลี่ยนไปเลยครับเพื่อความสบายใจ ครับ ถ้ารถใช้งานหนักก็ แสนโลก็พอครับหรือว่าจะไปเปลี่ยนที่แสนห้าก็ได้ นี่ครับโอลิงก็เป็นรอยนะครับ โอเคครับสอบถามได้ที่ช่างต้อมนะครับศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า สี่ เก้า สี่ แปด สามนะครับ วันนี้มา แชร์ข้อมูลให้ พี่ๆเจ้าของรถนะครับให้ดูกัน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ